ตอนนี้รัฐบาลได้มีการขยายเวลาสำหรับการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราชนะสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีอินเทอร์เน็ตและไม่มีบัตรคนจนนะครับก็มีเวลาลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคมนี้ โดยเอกสารสำคัญที่ต้องใช้ในการลงทะเบียนก็คือบัตรประชาชนแบบแข็งสีฟ้าอ่อนนะครับหรือว่าบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด และท่านที่ลงทะเบียนนั้นต้องไปลงทะเบียนด้วยตัวเองนะครับไม่สามารถมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปแทนได้นะครับทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์ โดยเมื่อไปลงทะเบียนเนี่ยตอนนี้เขาจะมีการจัดระบบมีการจัดคิวในแต่ละวันนะครับสมมติวันนี้ท่านไปเนี่ยแล้วมีการรับคนลงทะเบียนเกินจำนวนคิวที่รับของวันนี้ได้แล้วเนี่ยเขาก็จะให้บัตรคิวให้ท่านแล้วก็นัดหมายให้ท่านมาลงทะเบียนในวันถัดไปนะครับซึ่งในวันถัดไปนั้นท่านมีคิวลงทะเบียนท่านก็จะได้ลงทะเบียนอย่างแน่นอนนะครับ โดยเมื่อไปลงทะเบียนเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็จะอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนและก็จะนำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดของท่านเนี่ยไปเชื่อมโยงกับเครื่องของทางธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็ให้ท่านนั้นตั้งรหัสผ่านส่วนตัวนะครับเป็นตัวเลข6หลัก เลขอะไรก็ได้นะครับที่ท่านจำได้นะครับซึ่งรหัสผ่านนี้นะครับก็จะใช้ในการจ่ายเงินเยียวยาเราชนะ 7,000 บาทที่ท่านได้รับในแต่ละครั้งนะครับ ซึ่งพอลงทะเบียนเสร็จเนี่ยก็ให้ท่านกลับไปบ้านไปก่อนนะครับรอฟังผล และเมื่อมีการแจ้งผลแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์นะครับเงินเยียวยา งวดแรกนะครับสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็จะโอนเข้าในบัตรประชาชนของท่านก็คือวันที่ 5 มีนาคมนะครับ 4,000 บาท 12 มีนาคม 1,000 บาท 19 มีนาคม 1,000 บาทและ 26 มีนาคม 1,000 บาทนะครับได้เงินโอนเข้าบัตรคนละ 7,000 บาทท่านก็สามารถนำบัตรประชาชนของท่านนะครับไปรูดซื้อของไปสแกนซื้อของหรือว่าใช้บริการกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะได้ทั่วประเทศนะครับใช้ได้ทุกจังหวัด